หนูเกี่ยวของปะ ถ้าพรุ่งนี้รู้เรื่องพี่จัดการเลยนะคือพรุ่งนี้ผมได้เข้าต่อเลยนะ
ครับ
เพราะว่าผมจะว่างอยู่2 วันนี้แหละ
อืมฮึ
กลัววันอื่นมันจะยากไง ปากของมามันจับได้ลึกขึ้นหน่อยมันถึงจะดึงออกมาได้
อืม ก็คือ <coughs> ง่ายๆคือฝาฉิงมันอยู่ตรงนี้
อ่า ผมขันเข้าไป
อยู่ตรงขอบนี้มันก็เลย
จำเลยอ่ะ แล้วเขามามันจับเขามามันจับได้หน่อยเดียว
พอ พอหัวตรงนี้มันรูดแบบนี้
อ่า
มันก็เลย ต้องได้ขยับฝาฉิงขึ้นมาจับเกลียว
ใช่ขึ้นมาจับ
มันถึงจะออก
เพราะให้มันมีจังหวะจับมากขึ้นจังหวะจับมันน้อยมันก็เขามามันก็หลุดปึ๊ดหลุดปึ๊ด
อื ม อ่าอ่าอ่า
ไม่ออกก็ทีเพราะมันแน่นด้วย
ใช่ใช่ใช่
ปัญหาหลักเลยคือมันแน่นด้วย
ถ้าจะเอาแบบนั้นก็คือเราต้องเอาฝาฉิงมาด้วยเป็นชุดเลย
ใช่ ครับ
ถึงจะออก
ถึงจะจบ
โอเคเดี๋ยวผมไปคุยกับ ลูกพี่แบบนี้แหละ